เป็นไงคะ
ดีครับลื่นไหลครับ
ดีจริงสมคำล่ำลือไหม
ครับดีจริงครับสมคำล่ำลือครับ ลื่นไหลครับ
<laughs> เขาบอกว่าแค่แตะจากบ้านครั้งแรกผมก็รู้แล้วพี่มันเบาเบาจนผมไม่กล้ากดเพราะมันแบบมันแปลกไปจากเดิมเยอะถูกป่ะมันรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยมันจะกดเยอะแล้วมันจะพุ่งอะไรยังไงไงเพราะบ้านเป็นเนินไง
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ขับถนนจริงอยู่นะคะแทบไม่แตะเลยเนาะ
ครับไม่ได้แตะเลยครับ
แทบไม่แตะเลยแตะบางๆเบาๆเองเป็นเมื่อก่อนบางๆเบาๆของคุณก็ต้องกดถูกป่ะคันเร่งอ่ะ
ครับ ครับ
นะคะแทบไม่เหยียบเลยแตะปล่อยแตะปล่อยค่ะ P-SAVE ค่ะแล้วจะประหยัดน้ำมันรถจะไหลเองนะคะแล้วเมื่อกี้ที่ผมลองให้เข้าเกียร์1เกียร์2เดินหน้าเป็นยังไงบ้างคะ
พุ่งเลยครับไม่ได้แตะคันเร่งเลยครับ
เนาะจริงเนาะ
ครับมันออกเร็วกว่าเดิมครับ
คือมันพุ่งเลยที่เราไม่ได้แตะคันเร่งเลยอ่ะ
ครับ ครับ
นี่เป็นเกียร์ธรรมดานะคะแล้วก็
ตกใจ
ลูกค้าตกใจบอกยังไม่ได้เหยียบเลยพี่ผมทำไมเร็วขนาดนี้ลูกค้าซื้อแล้วไปลองเองนะคะแล้วก็เข้าตัวถอยอะเกียร์ถอย
ตัวถอยก็พุ่งเลยครับไม่ได้แตะอะไร
พุ่งเร็วเลยเนาะ
ครับพุ่งเลยครับ
เพราะว่าลูกค้าถ้ามากับผมมาเจอที่เนี่ยผมหน้างานอ่ะส่วนมากผมจะให้ลองแบบนี้แล้วลูกค้าตกใจกันทุกคนแล้วเวลาขึ้นเนินลงเนินเหมือนกันแค่ไปแตะคันเร่งรถก็ขึ้นเองคือมัน
ครับ
push ตัวเองขึ้นค่ะยิ่งใส่มากตัวยิ่งมีกำลังคือกำลังส่งนะคะ เนี่ยมันจะดีแตกต่างทีนี้ลูกค้าถ้าไม่แตะเลยรถยังใหม่ๆอยู่
ไม่ได้แตะเลยครับ
ความประหยัดไปวัดได้เลยเพราะว่ามันมีตัววัดอยู่แล้วเนาะมันจะเห็นเป็นดิจิตอลนะคะ <laughs> ลูกค้าขับช้าแล้วไม่ได้แตะอะไรเลยรถไหลเองเนี่ยเดี๋ยวพอไปขับต่างจังหวัดนะจะรู้เลยว่าไม่เมื่อยแต่ทีนี้ว่าคุณต้องเบรกบ่อยกว่าเดิมเพราะรถมันจะไหลอย่างเดียว แล้วเบรกเป็นไงดีขึ้นที่ผมบอกถูกไหม
ดีดีครับ
เบรกหนึบเนาะไม่ต้องเหยียบเยอะเลยเนี่ยอันนี้กำลังเบรกนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าซอย
ครับ เลยครับ
เนี่ยเลี้ยวเข้าซอยเป็นเมื่อก่อนเข้าซอยออกซอยเนี่ยจะมีการดึงแล้ว smooth เข้ามาเลยเนาะ
ครับ smooth เลยครับพี่
ไหลลื่นเลยนะคะ
ไม่ได้แตะเลยครับพุ่ง
แตะช่วยนิดหน่อยตอนนี้เริ่มชินแล้วตอนแรกเขาบอกไม่กล้าแตะเยอะเลยเหมือนตกใจ
ตกใจ ที่แรกตกใจครับ
<laughs> ตกใจจริงเนี่ยค่ะ
คนละเรื่องเลยครับ
คนละเรื่องเลยเปลี่ยนเลยอันนี้ใส่ไป3ตัวหน้าเครื่องค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่มปลายท่อไอเสียนะคะคือให้ไปลองวิ่งชุดหน้าก่อนนะคะให้รู้ความต่างก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้สวมปลายท่อไอเสียค่ะสำหรับรถดีเซลนะคะอ่ะมันเงี้ยมาติดนานแล้ว
ครับ
แต่อันนี้โอเคนะเพราะว่าคุณบอกว่าตอนแรกจะไปติดสาขาแล้วก็แต่วันนี้อยากมาลองหน้างานแล้วก็ได้ลองไปวิ่งกับปุ่มเนาะ
ครับ
ไม่ผิดหวังนะได้ติด
ไม่ผิดหวังครับ
P-SAVE แตกต่างทันที
ครับ
ตัวละ600 บาทสุดคุ้มค่ะวันนี้ใส่ไป3ตัวหน้าเครื่องแล้วก็เดี๋ยวลองไปท่อไอเสียด้วยเดี๋ยวพอติดเสร็จแล้วคุณลองขับออกเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเบาขึ้นอีกนะโอเคค่ะสวัสดีขอแนะนำต่อนะคะขอบคุณค่ะดีเซลค่ะล้อใหญ่ด้วยนะคะ นะคะนี่ลูกค้าก่อนจะมาติดเป็นยังไงบ้างคะอืดใช่ไหมตีนต้นไม่มาใช่ไหมคะ
ช่วงแรกๆมันจะอืดครับต้น
นี่ขนาดรถรุ่นใหม่ๆเนาะตีนต้นไม่มาก็ยังอืดนะคะ
ครับ ครับ
ล้อใหญ่แม็กใหญ่ด้วยเนาะ <laughs> ค่ะรุ่นนี้เราแนะนำให้ใส่3ตัวนะคะเพราะว่าจะเหมาะสมกับการเหยียบการใช้ของคนส่วนมากนะคะแต่รุ่นนี้มันมีอินเตอร์เข้ามีอินเตอร์ออกใส่ได้ถึง4ตัวแต่เราแนะนำให้ใส่3นะคะ นี่นะคะรายละเอียดมีนะคะจดลิขสิทธิ์จดอะไรครบนะคะเรามาดูฝั่งทางด้านแบตเตอรี่นะคะลิ้นเร่งจะอยู่ตรงนี้เลยค่ะท่อมันจะช่วงสั้นนะคะถอดท่อยางเส้นนี้ออกนี่ท่อยางนะคะคลาย clamp นะคะถอดท่อยางออกพ่อเขาไปดูปลายท่อไอเสียอยู่ว่ามีขนาดหรือเปล่า <laughs> เผื่อลูกค้าไปลองวิ่งแล้วเผื่อชอบอุปกรณ์ใส่ไปแล้วนะคะตัวนี้จะเป็นรหัส FB ค่ะ อุปกรณ์จะมีรหัสต่อค่ะคุณลูกค้านี่นะคะรหัส FB เห็นชัดนะคะทุกอย่างจะเอาด้านปลายแหลมบีบเข้าค่ะนะคะเอาด้านปลายแหลมอุปกรณ์บีบเข้าถ้าลูกค้าซื้อไปใส่เองนะคะ packing ไปลูกค้าอ้าตัวอุปกรณ์ก่อนอ้าตัวแล้วบีบตัวใส่เข้าไปนะคะเขาจะล็อกพอดี นี่นะคะผมใส่เข้าไปแล้วนะคะ อุปกรณ์มันมีขอบคุณลูกค้าใส่เข้าไปขอบมันจะล็อกพอดีนะคะพ่อกำลังใส่ไปท่อไอเสียลูกค้าดูอยู่นะคะเนี่ยค่ะใส่เข้าไปแล้วนะคะ ลูกค้าซื้อไปใส่เองได้นะคะ แล้วก็ปลายของท่อยางเส้นนี้นี่มืดไหม มืดไหม ปลายของท่อยางเส้นนี้ค่ะเส้นนี้นะ อันนี้มันจะมีสุดของท่อเส้นนี้นะคะ สุดของท่อยางเรียกขาอินเตอร์ออกนะคะ ใส่ได้อีกตัวหนึ่งรหัส NN นะคะ ตามหลักของไททันปาเจโร่เลยนะคะ อันนี้ใส่ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะ ใส่ลิ้นเร่งเสร็จแล้วนะคะ มาฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งกรองอากาศนะคะ ฝั่งกรองอากาศค่ะ แล้วก้มลงไปนะคะ จะเจอท่อยางเส้นนี้นะคะ อันนี้ก็คืออินเตอร์เข้าค่ะคุณลูกค้า ตรงนี้ส่วนมากจะเป็นรหัสตัวลบ N หรือไม่ก็ตัว F นะคะ จะมีรหัสตอกอยู่ค่ะเอาไปแหลมเข้าเหมือนกันกับคุณลูกค้า เห็นชัดเนาะอ๋อนะคะ มันจะมีมากขนาดกับ P-SAVE เราจะมีมากขนาดกับซื้อไปก็ใส่พอดีท่อนะคะ ถ้าไม่มั่นใจวัดท่อแล้วส่งได้นะคะ สั่งได้เลยนะคะ ถ้าท่อเลทท่อแปลงก็ใส่ได้นะคะ วัดท่อมานะคะเนี่ยค่ะขาอินเตอร์เข้านะคะถอดท่อยางเส้นนี้ออกแล้วใส่อุปกรณ์เข้าไปเดี๋ยวต้องดันให้สุดค่ะนี่ไว้ถ่ายรูป อุปกรณ์มีขอบคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดจะฮุบจะเคลื่อนนะคะ อุปกรณ์ไม่หมุนค่ะและไม่มีเสื่อมสภาพไม่มีหมดอายุ เสร็จแล้วเราไปท่อยางใส่ค่ะรัดแคมนะคะ นี่เสร็จแล้ว ท่อกรองนะคะ ก็คือออกจากหอยโข่งเนี่ยค่ะ เป็นท่อเส้นนี้นะคะ ตัวรุ่นใหม่จะเป็นคอเล็กค่ะ ท่อเล็กนะคะ ปากก็เล็กไม่ใหญ่มากนะคะ ทรงโค้งสั้นด้วยนะคะโค้งไม่มากนะคะ อันนี้เป็นไททัน 2.4 เบนซินปี 2019 ค่ะคุณลูกค้า นี่ใส่เข้าไปแล้วค่ะ รหัสเดิมค่ะ ตัว W ค่ะ ตัวนี้ท่อมันจะโค้งช่วงสั้นเราจะใส่ W ตัวสั้นนะคะ อุปกรณ์ด้านลายปลายแหลมเข้าเหมือนกันค่ะ ก่อนใส่ก็อ้าตัวนิดนึงแล้วบีบเข้าไปตรงบ่าใน บ่าในก็คือท่อยางเรามันจะมีบ่าอยู่ค่ะคุณลูกค้า ใส่เข้าไปดันเข้าไปหมุนนิดนึงบิดตัวค่ะ แล้วเขาจะล็อกพอดีเลย เห็นไหมคะใส่เข้าไปคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวหลุดค่ะ เพราะว่าท่อมันโค้ง แล้วท่อตรงนี้มันจะเล็กลงไปเรื่อยนะคะ มันไปไม่ได้